สวัสดีค่ะ
ถึงใจคนดูดาราสาวหวนกลับช่อง 7 ในรอบ 8 ปี ถือเป็นการกลับมาร่วมงานกับช่อง 7 อีกครั้งในรอบ 8 ปีเลยค่ะสำหรับนักแสดงสาวน้ำหวานกันนาพร หลังกลับมาร่วมงานสร้างสีสันในละครสุดเข้มข้นที่กำลังออนแอร์อย่างรอยรักรอยบาปทางช่อง 7 ในบทของคุณพริ้งเมียอีกคนของคุณหลวง ซึ่งหลังจากที่ออนแอร์แล้วก็ทำแฟนๆชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า น้ำหวานแสดงดีมาก แถมยังเล่นได้ร้ายถึงใจคนดู อยากจะให้กลับมาร่วมงานกับทางช่อง 7 บ่อยๆ กลับมาในรอบ 8 ปี กระแสตอบรับดีแบบนี้ เชื่อว่าสาวน้ำหวานคงจะกลับมาร่วมงานกับช่องบ่อยๆ แน่นอน ส่วนแฟนๆ คนไหนที่ชื่นชอบและอยากติดตามสาวคนนี้ ก็สามารถไปติดตามที่อินสตาแกรมน้ำหวานกันได้เลย เพราะนอกจากจะมีการอัปเดตผลงานใหม่ๆทางช่องทางนี้แล้วยังมีภาพความสวยสดใสนอกจอออกมาให้ติดตามกันตลอดด้วย และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวคนนี้และช่อง 7 ด้วยการติดตามรับชมละคร รอยรักรอยบาปทางช่องหน้าจอทีวีนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ